ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ขบวนที่สองห้าห้า หยุดรับส่งผู้โดยสารผ่านสถานีต้นทางชลบุรีปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตาคต โพธาราม เจ็ดเสมียนป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์ สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ใกล้ทีเดียว
นิดเดียวฝ่ามือเองครับ
สวัสดีครับ
ฝ่ามือเดียวเอง